ฝีดาษลิงนี่นะครับท่านผู้ชมผมไปดูในคอมเมนต์หลายคนโอ้โห นะโควิดเริ่มจะคลี่คลายมีโรคใหม่อีกแล้วเนี่ยโอ้โหหลายคนตกใจ <laughs> หลายคนตกใจ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องบอกว่าพอเห็นอาการมันอะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดโอ้โห น่ากลัว ย้ำก่อน ว่าจนถึงปัจจุบันนั้นยังไม่พบการระบาดติดเชื้อในประเทศไทยนะท่านผู้ชมครับฝีดาษลิงครับ Monkeypox นะครับไม่ใช่โรคใหม่ นั่นหมายความว่าก็เคย เกิดการระบาดมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับมันมีการแพร่เชื้อติดเชื้อมาแล้วเนี่ยประมาณยี่สิบปี จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกไข้ทรพิษนี่แหละ นะครับดูข้อมูลล่าสุดก็บอกจริงๆแล้วท่านผู้ชมมันมีฝีดาษวัว ฝีดาษลิง <laughs> ฝีดาษคนก็พูดง่ายๆว่าพบ นะในสัตว์ชนิดไหนก่อนก็เป็นฝีดาษแบบนั้นแหละนะครับฝีดาษวัวฝีดาษลิงฝีดาษคนหรือไข้ทรพิษนี่แหละ ฝีดาษวัวเนี่ยเขาบอกว่าเอาเชื้อเนี่ยนะฮะมาทำเป็นวัคซีนเอามาฉีดในคนหรือปลูกฝีเนี่ยนะรักษาไข้ทรพิษหรือฝีดาษคนได้ แล้วก็ได้ผลดีด้วย จนทำให้ฝีดาษคนไข้ทรพิษเนี่ย จริงๆหมดไปจากโลกเนี่ย นะตั้งแต่ปีสองสามแล้วนะสองพันห้าร้อยยี่สิบสามข้อมูลก็คือณปัจจุบันยี่สิบสามพฤษภาคมเนี่ยนะครับพบการแพร่กระจายแล้วเนี่ยสิบเจ็ดประเทศทั่วโลก เยอะสุด เป็นสเปนฮะเก้าสิบสองคน แคนาดาเนี่ยยี่สิบสามคนนะครับแล้วก็มีอเมริกามีฮอลแลนด์แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีออสเตรเลียนะทวีปออสเตรเลียนะครับอิสราเอลสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ฮอลแลนด์นะครับและล่าสุดก็คือพบใหม่อีกสามประเทศคือออสเตรียกรีซแล้วก็นอร์เวย์รวมๆแล้วนี่ก็คือเกือบเกือบสองร้อยคนละหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคน นะครับอาการที่พบมากสุดก็คือนี่แหละครับเป็นแผล ผุพองแล้วก็มันค่อยๆตกสะเก็ดเปื่อยบริเวณผิวหนัง แล้วก็มีแผลที่ช่องปากแล้วก็อวัยวะเพศด้วย ส่วนใหญ่ เป็นผู้ชาย เกินร้อยละเก้าสิบอะ โรคฝีดาษลิงครับ ก็เหมือนฝีดาษทั่วๆไปติดจากสัตว์สู่คนฝีดาษลิงก็แน่นอนครับ พบในตระกูลลิงแล้วก็สัตว์ฟันแทะต่างๆ พวกหนูพวกกระรอก ข้อมูลในอเมริกาเนี่ยก็บอกว่าติดจาก จากสัตว์สู่คนเนี่ยนะเป็นประเภทหนูนะท่านผู้ชมครับนะ ติดจากเลือด สารคัดหลั่งและก็ตุ่มหนองหรือกรณีมันมากัดมันมาข่วน และ <laughs> ไปกินเนื้อมันโอ้อันนี้แน่นะครับน่ากลัวนะ ไม่ว่าเนื้อลิงหรือสัตว์ฟันแทะหนูกระรอกอะไรก็ว่าไปนะท่านผู้ชมครับกระต่ายอะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าเกิดว่าไม่ปรุงให้สุกไม่ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อได้และ คนสู่คนก็ได้นะไอ้โรคฝีดาษลิงเนี่ยท่านผู้ชมครับแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีโอกาสน้อย คือต้องไปอยู่ใกล้ชิด กับคนที่ติดเชื้อจริงๆนะมันไม่ได้มันไม่ได้ติดง่ายว่างั้นเถอะเออไม่ได้ติดง่ายเหมือนกับพวกโควิด โอกาสติดน้อยแต่ ก็ติดได้และอย่างที่บอกครับรอบนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ เกือบเกือบสองร้อยคนเนี่ยในยุโรปเนี่ยเป็นผู้ชายแทบจะทั้งหมดเลย อาการครับของฝีดาษลิงเนี่ยนะฮะก็จะมีระยะฟักตัว เจ็ดถึงสิบสี่ วันแต่ เขาบอกว่าอาจจะได้สูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากนั้น ก็จะเริ่มมีอาการมีไข้ ปวดศีรษะ นะครับปวดกล้ามเนื้อปวดหลัง นะครับแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองจะโต บริเวณคอบริเวณรักแร้เนี่ยถ้าบีบไปเวลาต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยพอบีบมันจะเจ็บนะท่านผู้ชมครับและจะมีอาการหนาวสั่น อ่อนเพลีย อาการต่อมาครับท่านผู้ชมครับเริ่มมีระยะนะครับ ที่จะเริ่มมีอาการแล้วก็คือเริ่มมีผื่น บริเวณแขนขา นะครับอาจจะมีบริเวณใบหน้าและลำตัวได้ นะครับแล้วก็จะมีตุ่มหนองตกสะเก็ดอาการป่วยนี้จะอยู่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับท่านผู้ชมครับและโดยส่วนใหญ่ หายได้เอง อาการจะค่อยๆหาย เองนะครับ อาการรุนแรงเนี่ยจะพบมักจะพบในเด็ก และมีเปอร์เซ็นต์เสียชีวิตประมาณร้อยละสิบแต่เป็นตัวเลข ในทวีปแอฟริกา การป้องกัน เบื้องต้นคือเลี่ยงสัมผัสสัตว์ ลิง นะครับพวกสัตว์ตระกูลฟันแทะต่างๆโดยตรง นะครับนั่นหมายความว่าอะไรโดยตรงคืออาจจะสวมถุงมือ แต่อย่างที่ผมบอกนะจากข้อมูลเนี่ยล่าสุดที่เพิ่งรับทราบมันคือรอบนี้เนี่ยการติดส่วนใหญ่ไม่ได้ติดจากลิงเพราะฉะนั้นก็อย่าไปถึงขนาดว่าเฮ้ยกลัวลิง ไม่ไปเขาสามมุกเลย <laughs> ไม่ไปหาลิงเมื่อวันก่อนเมื่อวานดูข่าวบอกลิงนั่งหน้าจ่อยเลยนะไม่ค่อยมีใครมาให้อาหารลิงไงเออโอ้โหอย่างงี้ก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมแล้วก็เวลาทานเนื้อสัตว์เนี่ยก็ทานปรุงสุก เนื้ออะไรอ่ะสัตว์ฟันแทะนะที่ทานได้มีอะไร หนูนาเนี่ยเออหนูนา <laughs> ก็มีขายนะพวกกระต่ายเงี้ยกระรอกเงี้ยถ้าจะทานพวกเนี้ยก็ต้องปรุงให้สุก ให้เรียบร้อยมันจะได้ฆ่าเชื้อไปด้วยแล้วก็หมั่นล้างมือ ไอ้ที่เป็นคาถามหานิยม ไม่ว่าจะโควิดไม่ว่าจะฝีดาษป้องกันได้หมดและ ไม่ควรนำสัตว์ป่ามาเลี้ยง